อย่ามาพูดเลย เอาเท่าไหร่สามพัน
มันกระบังเนาะอันนี้ก็ได้ แบบยี่สิบ
ถือก่อนครับถือก่อน
กำลังดูดนม ยังกินอาหารบ่เป็น
จะกินแล้วยัง
เออกินอะไรเดี๋ยว
สิบบาทสิบบาทค่ะ
ต้นใหญ่ไหมครับต้นใหญ่ไหม
ประมาณสาม
ห้าปี
ร้อยร้อยสามสิบ
ไม่ได้อยู่
แต่น้อง
บาทนะครับ
ห้าสิบห้าบาทนะคะ
เป็นด้าน ตรงนี้เราพอดีเลยมันอยู่ อุปกรณ์เครื่องเรียนเครื่องเรียนน้องหนูนะครับนะหรือว่าจะเป็นด้าน บุ๊กสอบนะครับแล้วก็ขายกันแค่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาทนะครับเลือกดูกันเลยนะครับนะไอ้สิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นยังไม่เท่ามือทำนะครับนะมาแวะชมกันก่อนนะครับนะวันนี้เลือกกันเลยนะครับสินค้าราคาถูกสุดประหยัดทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาทอย่างอย่างก็สิบบาทยี่สิบบาทเลือกกันเลยพี่น้อง เอามาถึงกันแล้วก็เลือกกันเลยครับมาถึงเลือกกันเลยนะครับนะสินค้าราคาถูกสุดประหยัดครับนะทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาททุกรายการทุกชิ้นทุกอันเลือกเอาเลยครับสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นนะครับนะกระแสน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยไกลฉันใดก็ฉันนั้นนะครับรีบเร่งกันเลยไวนะครับนะมาก่อนเลือกก่อนนะครับมาก่อนเลือกก่อนไม่มีผ่อนไม่มีดาวเงินสดเด้อที่แม่สิบอกให้สิบบาทยี่สิบบาทเร็วๆเขาเลือกเอาเลยครับพี่น้อง
มาใช้เดี๋ยวหนุ่มเล่นมากินนี่ เหม็นทุเรียนนะบ่อยากไปล่อฮะ กินอะไร เอาอีกแล้ว กินทุเรียนแพง กินเหม็น อย่าพาไปอย่าไป
เลือกดูกันเลยครับเลือกดูกันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นด้าน
แนมข้างมันอยู่นี่นะ
เครื่องประดับประดานะครับรับสวยรับงามนะครับ
เอาลูกออสบอ
วันนี้สิบบาทยี่สิบบาทก็สวยแต่งก็ได้นะครับนะแต่งงานก็สวยคนงานก็แต่งพี่น้องนะครับนะ
บ่ได้อย่าหวัง
นะครับนะ วันนี้
เป็นโล ร้อยห้าสิบทั้งหมดไหมครับ
ทุเรียนโลร้อยหกสิบ
ทำคนเรือนก็เริ่มได้สิบบาทยี่สิบบาท
ครับผม จากตำบลขามเท่าตำบลเอ่อตำบลหนองขวางเครื่องจักสาน เป็นหวดเป็นมวยเป็นกระติบข้าวนะครับผม ไลฟ์สดเลยนะ
<laughs>
<laughs> ครับผม ใส่ข้าวเหนียวร้อยเดียว
กระติบละร้อยเหรอ
แม่ร้อยเดียวอันนี้เจ็ดเจ็ดสิบ
ใช้ไม้อะไร
อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับผม
อันนี้อ่ะ
ไว้ใส่ข้าวถวายเจ้าพ่อมือ
อันนี้ก็ไม้ค้าติบข้าวค้าต้น
หน่วยจักบาทอันนี้
ต้นค้า อันนี้สามสิบบาทสามสิบห้าสามสิบบาท
เอานี่นี่เอาไปทำอะไร
สามสิบบาทเอาอันหน่วย
แมน
อันนี้ไผ่
หนึ่งด้วย
ครับผมใส่ เดี๋ยวเลือกให้
อันนี้ไม้อะไร
นี่นะสวย
ไม้ไผ่
เออหน่วยงามๆเนี่ย
นี่นะสวยเด้อ
ไปใส่เข้าไปขึ้นศาลนะนะศาลเจ้าพ่อ
แมนแมนตรงนี้แหละสวยสุด
ใส่ถุงให้ค่อยเนี่ย
น้องเอาใส่ถุงให้คุณน้าเราด้วย
พ่อขอไปหาเด้อ
มันจะไปคูณ
แมนแมนแมน
ไปถวายปู่ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ถวายปู่
ครับผมครับผมครับผม
ไม้ไผ่ผสมเนาะ
แมนผสม
อะไรขาวๆเนี่ย
อันนี้ซอกต้องไปล้างน้ำก่อนล้างสไลด์ก่อน
อ๋อ ต้องไปแช่น้ำเหรอ
เออล้างสไลด์ให้สะอาดก่อน
อันจักบาทอ่ะ หกสิบบาทจ้ะ หกสิบ
อ่ามันมีหกสิบกับสี่สิบนะครับผม
อืม
เออสี่สิบเลย
อยากได้อยู่
อันนี้ต้องไปล้างน้ำก่อน นี่ตัวนี้จะไม่ได้ทำอะไร
อืม
ตรงนี้ไม่ได้ขีดตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ลูกนี้สวยนี่
อืม
อันนี้เขาขีดกัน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 มอดมันเจาะไง
อืม
กันมอด ถ้าถ้าทำอย่างนี้แล้วก็ต้องไปล้างสไลด์หลายๆน้ำแล้วก็ตักแห้งให้สะอาดก่อนถึงถึงใส่ข้าวเด้อ
อืม
ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ตัวนี้
อันนี้ไม้อะไร
อันนี้เป็นเอ่อขามันนี่เป็นเป็นต้นไม้ยอ ไม้ยอไม้อะไร
อืม
ที่นี่ใน ในป่านั่นแหละที่เขาเอาเลื่อยไปฉีกเอาแล้วมาทำเป็นขามันไง
อ๋อเปลือกมันเหรอเปลือกต้นไม้
เออ แมน
อ๋อแข็งเหมือนกัน
มันเป็นต้นยอต้นเลย ต้นมูกอ่ะ
อืม
ที่ทำอ่ะทำขามัน อันนี้เป็นตีนยางพาราตีนพลาสติกตัวนี้ มีสองอย่าง
ไปแล้ว
ครับผม
ประเภทครัวเรือนนะครับมีดทำครัวเรือนนะครับนะของใช้จิปาถะทั่วไปก็อย่างละสิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นนะพี่น้องเลือกกันเลยเลือกกันเลยไว้นะครับนะเลือกก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้ก่อนเร็วๆเข้าทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาท สิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นพี่น้องนะสิบตาเห็นยังไม่เท่ามือคำนะครับนะเออมาลูบมาคำมาจับมัน เอามาแล้วมาแล้วก็เดินในกันเลยครับเดินในกันเลยจับดูกันเลยนะครับนะเออจับดูกันเลยนะครับนะไม่ต้องรีบร้อนกันพี่น้องไม่ต้องรีบร้อนกันเลยนะครับนะใจเย็นๆนะครับนะเลือกกันช้าๆนะครับสินค้าเรามีกันเยอะนะครับบางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะก็สอบถามพนักงานเราก็ได้นะครับนะ สินค้าเรามีมากมายเกินกว่าที่จะบรรยายกันไม่หมดเลยนะครับพี่น้องนะมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับหาไม่เจอก็สอบถามพนักงานเหมือนกันนะครับนะเลือกดูกันเลยทีเนี้ยเลือกมึงเลยครับนะท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินจากเสียงนี้แล้วก็รีบเร่งไวๆนะครับพบและชมสินค้าราคาถูกสุดประหยัดทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นนะครับนะโอกาสนี้นาทีทองสำหรับพี่น้องกันนะครับวันนี้นะครับสินค้าคุ้มประหยัดอยู่ด้านนี้กันเลยนะครับเลือกกันเลยว่า
นะเอาไปอารมณ์พรนะ
แล้วก็ น้ำประสานอำเภอแกลงนะครับควงแขนเดินออกมาด้านนี้กันเลยนะครับนะมาพบและชมสินค้าราคาทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นแค่นั้น
โอ้
ตื้มอีกเลยรุ่นหนึ่งงด
จ้าคือเดียวจ้าใช้ร่วมกันได้ ห้าบาทนะจ้า มีคนมา
ผลไม้ไหมจ๊ะ
สิบบาทสิบบาทเลยครับเอามา
ซื้อปลาหมึกหนูได้
ดูเลย ใหญ่ๆนะ
มีไหมหน้าด่านก็มี อะไรวะ